สวัสดีตอนเย็นครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำช่วงเย็นของวันที่ 29 มีนาคม 2562 ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบและมีการแกว่งตัวทั้งด้านบวกและด้านลบราคาปัจจุบันอยู่บริเวณ 1,291.18 บวกเล็กน้อย ประมาณ 1.08 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ระหว่างวันราคาย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,286.60 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,292.70 ซึ่งถือว่าการอ่อนตัวลงมาระหว่างวันราคาทองคำมีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าแต่ไม่มากนัก สถานการณ์การเบรกซิตของอังกฤษยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลต่อความผันผวนของสกุลเงินปอนด์และราคาทองคำซึ่งนายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์แห่งอังกฤษอาจนำพาข้อตกลง เบรกซิตของเธอเข้าสู่สภาแต่การนำพาข้อตกลงและข้อเสนอดังกล่าวไม่ได้รับการอนุมัติหรือการตอบรับจากสภาผู้แทนราษฎรแม้ว่าเธอจะยื่นเงื่อนไขเสนอตัวเองลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีขณะที่ทางเลือกเบรกซิตด้วยกัน 8 เงื่อนไขหรือ 8 ประการไม่ได้รับการอนุมัติแม้ประการเดียวจากรัฐสภาอังกฤษสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้เกิดความวิตกกังวลต่อการเบรกซิตแบบไร้ข้อตกลงที่มีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามยังคงมีความพยายามนำข้อตกลงเบรกซิตเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอีกครั้งหนึ่งโดยเนื้อหาจะมีการแตกต่างจากฉบับก่อนหน้าที่เสนอให้สภานิติบัญญัติมีการพิจารณาและมีการปฏิเสธไปแล้วทั้งนี้สำหรับคืนนี้เองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของอังกฤษจะเป็นผู้ลงมติ พิจารณาร่างข้อตกลงเบรกซิตฉบับดังกล่าวซึ่งคาดการณ์ว่าประเด็นดังกล่าวอาจจะส่งผลต่อสกุลเงินปอนด์และส่งผลต่อราคาทองคำด้วยเช่นกัน ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากกระแสการคาดการณ์ของนักเศรษฐศาสตร์ว่าเฟดจะไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจนถึงปีหน้า ทั้งนี้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้อย่างน้อยจนถึงสิ้นปีหน้าและนักเศรษฐศาสตร์บางรายมีการคาดการณ์ว่ามีโอกาสด้วยที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง1ครั้งภายในสิ้นปี 2020 โอกาสหรือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้มีสูงถึง 40% กระแสการคาดการณ์ดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลให้ นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์ถึงแนวโน้มการชะลอการคุมเข้มนโยบายการเงินซึ่งแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะผ่อนคลายนโยบายการเงินปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงลบต่อดอลลาร์และเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับมาส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำอย่างชัดเจน นอกจากนี้ในส่วนของสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศโดยเฉพาะ จีนกับญี่ปุ่นยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย วันนี้เองกระทรวงพาณิชย์จีนระบุว่าการตัดสินใจของญี่ปุ่นในการจำกัดการสั่งซื้อของรัฐบาลจากบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์โทรคมนาคมจีนหัวเว่ยเทคโนโลยีและ TZ Group อาจบั่นทอนความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีหากการดำเนินการดังกล่าวของญี่ปุ่นได้รับการพิจารณาอย่างไม่เป็นธรรม สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมและความขัดแย้งจากประเด็นดังกล่าวอาจจะส่งผลให้การค้าขายระหว่างจีนและญี่ปุ่นมี แนวโน้มที่จะตึงเครียดหรือได้รับผลกระทบมากยิ่งขึ้นซึ่งอาจจะกลับไปเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นตลาดหุ้นและหากการร่วงลงของตัวตลาดหุ้นมีแนวโน้มหรือมีความเสี่ยงเพิ่มสูงขึ้นก็จะกระตุ้นแรงซื้อหรือสร้างแรงซื้อเข้าสู่ตัวตลาดทองคำเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนที่มีทิศทางชะลอตัวลงขณะที่เงินเฟ้อของเยอรมนีชะลอตัวลงในเดือนมีนาคมต่ำกว่าคาดการณ์ของ ECB เป็นเดือนที่ 4 ติดต่อกันซึ่งเยอรมนีถือว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดในสหภาพยุโรปและแนวโน้มเงินเฟ้อที่มีการชะลอตัวลงยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับมากดดันสกุลเงินยูโรและราคาทองคำทั้งนี้ข้อมูลเงินเฟ้อของเยอรมนีต่ำกว่าระดับเป้าหมายของธนาคารกลางยุโรปในเดือนมีนาคมซึ่งมีการคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับกลางอาจจะดำเนินต่อไปในระดับต่ำขณะที่ดัชนีราคาผู้บริโภคของเยอรมนีซึ่งสามารถเปรียบเทียบได้กับเงินเฟ้อมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียง 1.4% เมื่อเทียบแบบปีต่อปีหลังจากปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.7% ในเดือนก่อนหน้าสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงการชะลอตัวของเงินเฟ้อและทิศทางเศรษฐกิจที่มีการชะลอตัวลงอย่างชัดเจน ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน YLG ให้แนวรับระดับ 1,280 1,273 และ 1,265 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,300 1,311 และ 1,320 อย่างไรก็ตามหลังจากราคาทองคำปรับฐานหรือมีการดิ่งลงวันนี้ค่อนข้างแรงอาจเกิดการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นในช่วงสั้นได้บ้างหากการขยับหรือการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจำกัดหรือไม่พ้นในโซนแนวต้าน ในโซน 1,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ราคาอาจเกิดแรงขายให้เกิดการปรับฐานและอ่อนตัวลงมาอีกครั้งทั้งนี้อย่างไรก็ตามแนะนำให้นักลงทุนที่มีสถานะซื้อหรือถือครองทองคำอยู่ปิดสถานะซื้อแล้วหรือขายทองคำออกมาหากราคาไม่ผ่านโซนแนวต้านดังกล่าวขณะที่การเข้าซื้ออาจเสี่ยงพิจารณาบริเวณ 1,280 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นกรอบแนวรับสำคัญอย่างไรก็ตามหากราคาหลุดในส่วนของระดับดังกล่าวสถานะซื้อควรตัดขาดทุนหรือ stop loss โดยราคามีโอกาสปรับฐานหรืออ่อนตัวลงหาแนวรับถัดไประดับ 1,273 ถึง 1,265 ซึ่งหากนักลงทุนไม่อยากแบกรับความเสี่ยงมากนัก อาจจะชะลอการเข้าซื้อเพื่อรอดูการตั้งฐานหรือการสร้างฐานของราคาอีกครั้ง ทั้งนี้หากราคาย่อตัวลงมาไม่หลุดบริเวณ 1,280 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วมีลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างหรือทรงตัวเหนือระดับดังกล่าวได้ ก็อาจจะทำให้ฐานของราคามั่นคงมากยิ่งขึ้น สำหรับคืนนี้เวลา 1 ทุ่ม 30 นาทีทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยดัชนีการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือ PCE ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อ แนะนำให้นักลงทุนจับตาดูตัวเลขดังกล่าวอย่างใกล้ชิด และเวลาเดียวกันจะมีการเปิดเผยการใช้จ่ายราย ข้อมูลการใช้จ่ายส่วนบุคคลประจำเดือนกุมภาพันธ์และรายได้ส่วนบุคคลประจำเดือนกุมภาพันธ์ ส่วนเวลา 2 ทุ่ม 45 นาทีจะเป็นการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI เขตชิคาโก 3 ทุ่มเป็นการเปิดเผยยอดขายบ้านใหม่เดือนกุมภาพันธ์และการคาดการณ์ความเชื่อมั่นผู้บริโภคและคาดการณ์ อัตราเงินเฟ้อจากมหาลัยมิชิแกนซึ่งนักลงทุนอาจใช้ข้อมูลดังกล่าวเป็นปัจจัย เพื่อชี้นำทิศทางราคาทองคำเพิ่มเติม